บักฝรั่ง
อิหยังวะ
แล้วพ่อมึงเฮ็ดงานหยัง
เฮ้ยพ่อกูอะเป็นนายวิกะโยธิน
ป๊าดเป็นทหารเลยบักฝรั่ง
เออแล้ว ยื้ยภาษาสำนี เอ้าแล้วพ่อมึงเฮ็ดงานหยังวะ
พ่อกูเป็นอบต
อบตอมบักแตง
ว้า
เฮ้ยพ่อกูตอนอยู่ในสงครามเคยกูกักระเบิดเลยนะเว้ย
สมัยตะกี้อ่ะพ่อกูก็เป็นทหารเคยกู้กับระเบิดคือกัน
พ่อสูสู้พ่อกูไม่ได้ดอกแต่พ่อมึงเห็นยังล่ะบักแควพ่อมึงกูกับระเบิดแมันบ่
เออ
พ่อมึงกูกับระเบิดแมันบ่
เออ
พ่อกูกู้ทุกธนาคาร
เว้ย